ครับพี่น้องวันนี้น้าเล็กเดินออกกำลังกายนะพอดี มาเดินใน บริเวณสนามกอล์ฟเนี่ยนะสนามไร้กอล์ฟของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ได้ยินเสียงเจ้ากระแตแต้แวดไหมฮะนะ โฉบเฉี่ยวไปมาอยู่แถวนี้แหละนะก็ต้องระวังด้วยนะพอบางทีโดนเขาจิกได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเห็นว่ามัน มีวางไข่อยู่นะเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเจอสักกี่รัง นะ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พื้นที่ที่เขาที่จะชอบวางไข่ก็คือพื้นที่โล่ง นะ เขาจะวางไข่กลางแดดเลยนะกลางที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยฮะ ก็คือให้แสงแดดนี่มัน น่าจะช่วยให้ความอบอุ่นกับไข่นะ นู่นฮะ นะบิน วนอยู่แถวนี้แหละแม่มัน เสียงดังมากๆนะ เนี่ย มีไม้ปักไว้อยู่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีไข่กี่ฟอง อ้าวนี่ฮะ เจอแล้วเนี่ยไข่ของเขา ไข่ของเขาเนี่ยมันก็จะ พรางนะดูฮะ สีหญ้าสีอะไรเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน ลักษณะการทำรังของเขาก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรนะ ก็เหมือนกับ ดันดินข้างๆเนี่ยดันดินข้างๆมาใส่ใส่ใส่นิดนึงให้มัน ไว้รองไข่ว่างั้นเถอะนะ ไม่ได้ต้องไปอะไรมากมายแค่เคลียร์เคลียร์มานะเคลียร์เคลียร์มารวมกันไว้ นี่ฮะ สี่ฟองนะ กำลังสวยๆเลยก็ประมาณไข่นกกระทานะ คือโดยส่วนใหญ่ของเขาที่ไข่ที่เจอที่นี่ก็ประมาณสี่ฟองนี่แหละนะถือว่าเยอะสุด แล้วที่นี่มันก็จะมีพวกสุนัขอะไรมาวิ่งเยอะนะ แต่ ถ้าสุนัขหรือแมวเข้ามาใกล้เนี่ยโอ้โหแม่เขาจะ ไล่โฉบไล่เฉี่ยวเลย นี่คือ สัญชาตญาณของความเป็นแม่ของ นกนะ อันนี้ หนึ่งรังนะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งรังเห็น เพื่อนบอกว่ามีอีกหนึ่งรังเดี๋ยวไปดูกันกำลังกายเนี่ยนะ
ก็มาออก
เดี๋ยวเราไปดู เขาจะไข่บนที่โล่งเนี่ยแหละมันมีเยอะมากแถวนี้นกกระแตแต้แวดเนี่ย หรือเรียกอย่างว่านกต้อยตีวิด เป็นนกที่หากินอยู่บนดินนะ ไม่ได้หากินตามต้นไม้นะหากินบนดิน แล้วก็จะ อยู่ใกล้ชายคลองนะหากินพวกปลาเล็กปลาน้อยนะอ่ะนี่ ไม้เสียบไว้อีกหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ก็เนี่ยอยู่พงหญ้าเนี่ย โอ้ยนี่ มันมีมด รังนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ มันมีมดเห็นไหมนะ แม่ก็คง โดดหนีแล้วแหละนะ เห็นมดอย่างนี้ นี่แหละคือศัตรูของ เจ้า นกพวกนี้ เนี่ย โอ้นะ โดนเจาะไปแล้วล่ะนะ น่าโดนเจาะไปแล้วนะฮะโดนไปแล้ว นี่แต่ฟองนี้รู้สึกว่าจะยังนะ ตัวนี้ โดนไปแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ทำไง เอาไปใส่รังนู้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองเคาะดูสิ คือยังไงก็ต้องจับเพราะว่ามัน โดน มดกินแล้ว นั่นเลยก็จะเอามาวางไว้ข้างๆคือไม่ไม่เอาไปรวมกลุ่มนะเอาไว้ข้างๆ เพราะ เคยมีคนบอกว่าไข่นกอย่าไปจับนะ แต่อันนี้มันโดน มดกินนะอีกฟองโดนแม่มดกิน นั่นแล้วก็ถือมา เอามาไว้วางใกล้ๆถ้ามันไม่รังเกียจเดี๋ยวมันก็จะนะ มันก็จะเขี่ยออกไปไว้รวมกันนะก็คอยดูกันเดี๋ยวน้าเล็กมาพิสูจน์วันหลังนะเดี๋ยวพามาดูกันเออน้าเล็กก็ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า นกกระแตแต้แว้ดนี่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ เพราะฉะนั้นห้ามเอาไปเลี้ยง นะ ถ้าใครเอาไปเลี้ยงเอาไปครอบครองถือว่ามีความผิด นะ เพราะฉะนั้น เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละนะ ก็คอยลุ้นกันนะว่า ไข่ฟองนี้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ย มันจะโดนเขี่ยเข้าไปใน กลุ่มรวมกับเพื่อนหรือเปล่า พิสูจน์ว่ามันผ่านมือเรามาแล้วเนี่ยมันจะรังเกียจไหม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ